ความรู้ที่เราวนซ้ำคือ นะ หนึ่งเลย รู้อะไร รู้สึก นะ รู้สึกนะครับ รู้สึกนะครับ มา รู้สึก เอ้ย อันนี้ไลฟ์ยังรันอยู่ใช่ไหม ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม โอเค รู้สึก ใครสังเกตเห็นตัวเองบ้างว่ามีความรู้สึกที่วนซ้ำ ผมไม่ได้บอกนะว่าต้องเป็นความรู้สึกแย่ เป็นความรู้สึกบวกด้วย รู้สึกปิติ รู้สึกยินดี รู้สึกแม้กระทั่งเวลาเรานั่งสมาธิหรือเราอิ่มเอม อ่ะเนี่ย อย่างช่วงเข้าพรรษาหยุดอย่างเงี้ย ใครไปวัด รู้สึกไหมว่าอิ่มเอมบุญนะครับ แล้วเราก็อยากที่จะรู้สึกวนซ้ำๆ ไม่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ก็ตาม แต่ก็รู้สึกนะครับ ที่เราแบบวนซ้ำๆอย่างนี้แหละ เราพยายามจะวนซ้ำมันก็คือหนึ่งรู้สึกนะครับ ต่อมา สอง เราเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะ รู้เท่าคนอื่น คืออะไร รู้เท่าคนอื่นคืออะไร คือเขารู้อะไรเราก็จะรู้อย่างนั้นแหละ เช่น เราเรียนมาปริญญาตรีนะครับ หรือว่าทำงานมีความรู้เท่านี้เราก็จะรู้นะครับ เพราะเราเป็นคนเรียนรู้นี่นะครับ มันจะวนซ้ำแค่นั้นจริงๆนะครับ ในการที่เรารู้เท่าคนอื่นนะครับ ไม่ใช่ว่ารู้เท่าทันคนอื่น อ่ะ ก็ถือว่ารู้เท่าทันคนอื่นด้วยแล้วกันนะ ผมถือว่าใช่ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วบางคนก็บอกต้องรู้เท่าทันตัวเองด้วยใช่ไหม อ่า ก่อนจะไปตรงนั้น คุณจะไม่รู้เท่าทันตัวเองแน่นอนครับ อืม เพราะว่าคุณจะต้องมีอะไร ทุกคนเลย ใครเคยมีความรู้สึกบ้าง รู้งี้ รู้งี้ซื้อเลขนั้นดีกว่า รู้อย่างนี้เนี่ยกูว่าแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม สามความรู้เนี่ยที่ผมเอามาบอกตรงนี้เนี่ย ผมเองก็เคย คุณเองก็เคยนะครับ ที่กะไว้แล้ว รู้อย่างนี้ รู้เท่าคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นความรู้ทางโลกทั่วไป ความรู้ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็รู้สึก เรามักจะรู้สึกวนๆซ้ำๆ รู้สึกโศกเศร้าเสียใจ รู้สึกอะไรก็ตามนะครับ รู้เท่าคนอื่นเนี่ยผมอาศัยเรียกว่าจะบอกว่าอะไรดีล่ะ เป็นสิ่งที่คนอื่นให้ความรู้เรามาแล้วกัน อย่างตอนนี้นะครับ คุณอาจจะต้องรู้เท่าผม เพราะว่ามานั่งฟังใช่ไหม คุณก็เออ รู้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  แต่คุณไม่ได้รู้เท่าทันตัวเอง คุณจะรู้เท่าทันตัวเองก็ต่อเมื่อเริ่มปฏิบัติ เริ่มลงมือทำ เริ่มจริงจังนะครับ นี่คือการรู้ภายในตัวเองจริงๆ การที่ผมมานั่งพูดแบบนี้ ผมรู้ว่าทุกคนรู้นะครับ แต่ว่ามันผ่านไป เราต้องรู้จากภายในตัวเอง เราต้องปฏิบัติด้วยตัวเอง เราถึงจะตื่นขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะเป็นอะไร รู้งี้ตลอด ข้อสามนี่สำคัญมาก ใครเคยเป็นบ้าง รู้งี้นะ ใครเคยบ้างนะ รู้อย่างนี้ รู้อย่างนั้น รู้อย่างโน้นนะ ผมอะเป็นนะครับ เพราะฉะนั้น สามความรู้นะครับ ที่เราวนซ้ำๆทุกวัน ทุก ทุกวันเลย ตลอดเลย ถ้าเราไปทำงาน แน่นอนมีความรู้สึกละ นะ และอะไรครับ รู้เท่าคนอื่นละ เพราะว่าต้องรู้เท่าทันเขาจะเอาใจเขายังไง นะ แล้วเวลาทำอะไรพลาด รู้อย่างนี้ รู้อย่างนั้น รู้อย่างโน้นนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามี สติสัมปชัญญะ จริงๆ พวกนี้นะครับ ตัด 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 เราจะไม่มีคำว่ารู้งี้เลย เพราะเราจะรู้ทุกขณะ กระทั่งรู้สึกก็ตามนะครับ เราจะไม่มีอารมณ์รู้สึกที่มันเก่า คุณเข้าใจไหม เก่าคือเมื่อสิบนาทีที่แล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเราไปเจอเนี่ย อารมณ์เราเนี่ย เจอคนที่ทำงานที่เราชอบหรือไม่ชอบก็ตามเนี่ย มันจะมาจาก เอ่อ ครั้งแรกที่เห็น หรือเดือนแรกที่เจอ หรือเคยทำอะไรดีไม่ดีเรามีเลย มันฝังใจนะครับ มันฝังใจทุกคนเป็น แต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่มีความรู้สึกเมื่อไหร่นะ โคตร โคตรดีผมพูดเลยนะ มันจะโคตรดีมาก มันจะโคตรเจ๋งมากนะครับ มันจะโคตรดีและโคตรเจ๋งมาก นะ ผมใช้คำพูดนี้แล้วกัน เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเหมือนกัน และรู้เท่าคนอื่น เราจะไม่อยากรู้อะไรนะครับ เกี่ยวกับ ความรู้ที่มีอยู่ของคนอื่น ไม่ได้อยากรู้ นะครับ เราจะอยากรู้ว่าเราเนี่ย รู้อะไรบ้าง เอาความเป็นจริง เรารู้อะไรบ้าง เราจะอยากรู้เท่านี้จริงๆนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มอยากรู้คนอื่น คุณกำลังหลงทาง เรากำลังมาผิดทางแล้ว ผมพยายามจะเช็คตลอดนะว่า ไม่เห็นอยากรู้อะไรนะ ไม่เห็นอยากรู้เรื่องของใคร นั่นแสดงว่าคุณเริ่มละ เริ่มภายในตัวเองละ แสดงว่าวันวันหนึ่งคุณอยู่กับตัวเองละนะครับ อ่ะ คราวนี้มา วันนี้เราจะอยู่กันไม่นานนะครับ จะอยู่กันแป๊บหนึ่งนะ โอเค ใครมาแล้วบ้างรายงานตัวหน่อยเร็ว สวัสดีคุณธัญญศินีด้วยนะครับ สวัสดีครับผม มามารายงานตัวกันหน่อย วันนี้เอาเกินเกินก่อน เกินเกินก่อน สวัสดีคุณหวนคนนึงนะครับ สวัสดีพี่หวนคนนึงด้วยนะครับ อ่า วันนี้มาตอบคำถามนักเรียนนะ มาตอบคำถามนักเรียนนะ โอเค มีใครบ้าง มีใครบ้างรายงานตัวหน่อยแล้วเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดเลิฟ กดแชร์ วันอาทิตย์เป็นวันพักผ่อน พรุ่งนี้เตรียมตัวเริ่มต้นทำงานนะครับ สำหรับใครบางคนก็ตามนะครับ หรือหลายๆคนแล้วกันนะครับ ก็ขอให้เจอ เอ่อ เรื่องราวดีๆ มากขึ้นทุกวันทุกวันสะสมแต่เรื่องดีๆ มากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับ ตอบคำถาม เอ่อ คำถามที่บอกว่าตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่ อืม ผมขออนุญาตเขียนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เป้าหมาย อ่า เป้าหมายใหม่ ผมใช้คำนี้แล้วกัน เป้าหมายใหม่นะครับ มีหรือยัง มีกันหรือยัง นะครับ เอ่อ การที่เราตั้งเป้าหมายใหม่นะ ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนลังเลนะครับ เวลาเราจะถอยออกมาจากสิ่งที่เราทำอยู่ สิ่งที่เราทำอยู่นะ สิ่งที่เราทำมันคือเดิมนะครับ ก็คืออาจจะเป็นเป้าหมายเดิมของเราอดีตไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่เรียกว่าเป้าหมายแล้วนะครับ แต่เมื่อเราจะถอยออกมาจากที่เดิมเนี่ย ที่ที่เราเคยทำอะไรมาเนี่ย เราจะมีความลังเลนะครับ เราจะมีความกังวลนะครับ ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนออกนะ จนกว่าคุณจะรู้รู้ภายในตัวเองจริงๆนะครับ ขออนุญาตเขียนใหม่ จนกว่าคุณจะรู้ภายในตัวเองจริงๆนะ แต่น้องคนนี้เขารู้ภายในตัวเองแล้วนะ ก็เป็นนักเรียนรุ่นน้องนะครับ เป็นนักเรียนผู้หญิงนะครับ รุ่นน้อง น่าจะเป็นคนที่สองมั้งปกติมีรุ่นพี่นะครับ แล้วก็ผู้ชายก็มีน้อย แต่นี่เป็นผู้หญิงนะครับ เขาบอกว่าตั้งเป้าหมายใหม่ในชีวิต ยังรู้สึกกลัวๆว่าอันเดิม ไม่ใช่สิ อันที่จะเดินไปเนี่ย มันใช่ไหม ถูกไหม อืม เราจะมีคำถามนะครับ มีคำถามนะ ว่าใช่หรือไม่ อืม นี่ เริ่มจากเป้าหมายใหม่ มีความลังเล มีความกังวล และมีคำถามว่าใช่หรือไม่
นี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นเดียวเท่านั้น คือเอาซีซั่นหนึ่งที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่นสองที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษานี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ราคาแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จาก จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เรียน สิบห้า วันซีซั่นหนึ่งและ สิบห้า วันซีซั่นสอง พร้อมกัน เท่ากับว่าคุณได้เนื้อหา สามสิบ วันเต็มๆ ในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึกคืออะไร กฎแรงดึงดูดมันคืออะไร ยังไง การเขียนบันทึกยังไง ก่อนนอนทำยังไง หลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไง หายใจยังไง ระหว่างวันทำอะไร นะ ยังไม่พอ ซีซั่นสอง มีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ quantum jump นะ การนั่งสมาธิในควอนตัมนะ รวมถึงจิตวิญญาณนะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่นสองเนี่ย มีผู้สอนรับเชิญ สาม คนนะ อ่า เขาก็จะสอนเกี่ยวกับมิติคนนึง แต่ไม่บอกหรอกว่าใครต้องไปดูเอาเองสำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับมิตินะ ลึกนะ อันนี้ลึกนะ แล้วก็ยาวมากนะ แล้วก็อีกคนนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะพลังงานหรือการดึงดูดของเขานี่แหละนะ อีกคนนึง ผมอึ้งมาก <laughs> เรื่องของการเก็งเลขหวย ผมงงมากเลยว่า คือคือผมให้อิสระนะ ว่าดูซิว่าเขาจะเขาก็ใช้นะ เอามาบอกนักเรียนในห้องนะว่าการเก็งเลขซื้อลอตเตอรี่มีแล้วก็ถูกด้วยนะ <laughs> มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ อ่า มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ ในในถ้าใครได้ดูเอ่อข้อความที่ผมโพสต์แปะไว้ว่ามีคนขอบคุณในแต่ละวันน่ะ อ่า ผมเอามาโพสต์เอาไว้ใน Facebook กันนะครับ ไปดูได้นะ อ่า ก็คือมีโบนัสคนช่วยสอนถึงสามท่านนะครับ อ่า ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะฉะนั้นเต็มๆครับเนื้อหา สามสิบ วันรวมๆแล้วนะ ไม่รวมกับเพลงที่ผมจะให้อีกนะ มีอีกครับ เพลงที่เอาไว้ก่อนนอนนะ ต้องฟังเพลงอะไรนั่งสมาธิยังไงมีนะครับ ก็คือครบองค์รวม